สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่องการ์ตูน tv channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะพาทุกคนไปแต่งตัวสไตล์ของเรานะคะ ก็มีคนขอมาค่ะว่า เฮ้ยแต่งตัวอย่างไงให้ดูน่ารัก แต่งตัวอย่างไงให้ดูสวย แต่งตัวอย่างไงให้ดูเท่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ก่อนที่จะบอกนะคะก็จะมีคำค้นหาหลายๆอย่างหรือท่าทางหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ก็จะมีห้าแต่งตัวสไตล์เท่ๆสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมก็เหมือนเดิมค่ะ เรานะคะก็จะมาหามุมที่สวยที่สุดค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ในดินแดนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ นั้นเราก็กดไปที่แต่งตัวกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการแต่งตัวโทนสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือกดไปที่เครื่องประดับตกแต่งของเราเลยค่ะ ก็จะใส่หูฟันนะคะ เออ นั้นเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะชี้ให้ทุกคนดูค่ะนี่นะ ต่อไปทรงผมค่ะ ลืมบอกไปค่ะทุกคน ก็คือการแต่งตัวสสไตล์นี้นะคะ ก็จะอยู่ใน map Brookhaven นั่นเองนะคะ ก็จะเขามีให้อยู่แล้วไม่ต้องคำค้นหานะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ค้นหาก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เผื่อใครที่เผื่อใครที่แบบยังไม่รู้ว่า เอ้ยต้องค้นหายังไงก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะสอนแค่ใน map เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ แต่ใครรู้ก็สามารถพิมพ์ก่อนนะ ต่อไปค่ะก็จะไปหาเอิ่มเรานะคะก็จะ ไม่ใช่ทุกคนเรานะคะก็ขอเล่นความเร็วนะคะ เพื่อหาชุดก่อนนะ ซึบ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 โอ้เน็ตไม่ค่อยมีอ่ะทุกคนเนาะก็จะไปใช้เป็นทรงผมนี้นะคะ ที่เราซีสีลูกศรหรือสีเอิ่มสีสีลูกศรไว้ให้เนาะนี่นะคะอ้าวแล้วมันเป็นสีชมพูอย่างไง เดี๋ยวเราจะมีคำตอบตอนท้ายค่ะ ให้เลือกเป็นอันนี้นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่กระเป๋าค่ะ และทุกคนนะคะให้กดไปที่อันนี้นั่นเองนะ กดไปที่เสื้อผ้าค่ะ กดไปที่รูปเสื้อนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้เลยค่ะ นี่นะที่เราซีไว้ให้เนาะ แล้วก็กดไปที่กางเกงค่ะ กางเกงนะคะ เราก็จะใส่เป็นอันนี้นะ ต่อไปหน้าตานะคะ หน้าตาก็จะเป็นโทนสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ น่ารักไหมคะนี่เลยนะคะ ถ้าทางทุกคนจะเอาแบบไหนก็ได้ค่ะตามใจชอบนะคะ อาจจะเราอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยสวยนะ โอเคค่ะทุกคนก็คือ อันที่สองนะคะก็จะเป็นโทนแบบสีม่วงน่ารักน่ารักนะคะ อาจจะดูเท่ๆหน่อยนะ อ่าเดี๋ยวเราก็ไปหาในสีม่วงนะคะก็ ใครที่อยากให้ทำตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงสามารถคอมเมนต์มาได้นะ นี่เดี๋ยวเราขอเลื่อนดูก่อนนะคะว่ามีสีม่วงไหมอุ๊ยอุ๊ยอะไรน่ะ แป๊บนึงนะทุกคนเรากดมั่วนะอย่าเพิ่งกดตามเด้ออันนี้เป็นสีม่วงนะคะทุกคน อันนี้เป็นสีม่วงเนาะใช่ไหม นี่เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะว่ามีสีม่วงไหม นี่ค่ะทุกคนสีม่วงนะคะ ต่อไปไปดูทรงผมกันบ้างค่ะ นี่ ทรงผมก็จะใช้เป็นทรงผมอันนี้นะคะ นี่เลยที่เราซีไว้ให้เนาะ เนี่ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าหรันค่ะ แป๊บนึงนะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นอันนี้เนาะ นี่เลยค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นโทนของเสื้อผ้านะคะ นี่นะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นกางเกงนะคะ กางเกงก็จะเป็นอันนี้นะ ต่อไปหน้าค่ะ หน้าก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนน่ารักไหมคะโทนสีม่วงน่ารักน่ารักค่ะ ใครที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะโทนต่อไปนะคะก็จะเป็นโทนสีดำมืดมืดนะคะสำหรับใครที่ชอบสายสีดำหรือว่าเท่ๆนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็จะไปดูที่ ของตกแต่งหน้าเลยเนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ พอได้แล้วนะคะกดไปที่ทรงผมเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอันนี้นะ นี่นะคะต่อไปค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋ารันเนาะ ก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษอภัยนะคะ พอดีกดผิดก็จะใช้เป็นอันนี้เนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ นี่นะคะก็จะใช้เป็นอันนี้นะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะ เออกดไปที่แบบกางเกงนะคะ แล้วก็กดอันนี้เลยค่ะ ต่อไปกดไปที่หน้านะคะ หน้าก็จะใช้เป็นอันนี้ค่ะ โห หน้าหวานเกิน นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็